ห่อดีกว่าอยากรู้ว่าห่อยี่สิบบาทเนี่ยมันอลังการขนาดไหน โอ้นี่ยี่สิบบาทครับเพื่อนๆ ก็จะมีหมูแดงแล้วพี่น้องเป็นหลักเนาะอันนี้เป็นบะหมี่หมูแดงนะ ส่วนอันนี้ที่เราสั่งมาเป็นข้าวไก่ทอดครับเพื่อนๆโอเคครับนี่ราคายี่สิบบาท มีเดี๋ยวนี้หลายร้านเลยมีคนละครึ่งนะ อืมหมูปิ้งอะไรอย่างงี้ตับย่าง ผมจ่ายตังค์แล้วผมฝากไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเอา
ได้ค่ะ
<laughs> พอดีมารีวิวตลาด
อ๋อ ได้เลยค่ะ
อืมนี่เพื่อนๆอ่าหวีนึงเนี่ยสิบห้าบาทยี่สิบบาทนี่ก็ทานได้นะครับ
มาจากสวนเอง
มาจากสวนเองเลยเนี่ย
ค่ะ
อาหารอีสานอาหารพื้นบ้าน มีกบเนี่ยมีเขาเรียกอะไรนะปูนาก็มีเพื่อนๆก็คู่เริ่มต้นเห็นมีสองร้อยสามร้อยก็มีครับ หรืออย่างพี่ๆแท็กซี่นะครับหาเสื้อผ้าใส่นะครับ เบิ้งใหญ่อยู่เหมือนกัน มีกระเป๋ามีเครื่องมือช่างครับ